นี้ที่จะต้องจับตาก็คือน้ำจากวังชิ้นที่แพร่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตร ก่อนที่จะมาถึงหาดสะพานจันทร์นะคะ อย่างที่ข่าวแรกที่เรานำเสนอไปทางเลขาธิการสทนชเองบอกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวันที่จะต้องจับตานะคะ
ครับ
เดี๋ยวมีกราฟิกมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อย่างลุ่มน้ำยมเนี่ยกราฟิกอันนี้เนี่ยจุดที่พรุ่งนี้จะต้องจับตาก็คือสถานีสถานี วายสิบสี่เอ
วายสิบสี่ เอ
นะคะ ในภาพเนี่ยจะตรงที่เป็นที่อำเภอศรีสัชนาลัย
อ่ะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยตรงนี้น้ำจะมากที่สุดนะคะ แล้วเขาก็จะต้องมีการบริหารจัดการน้ำก่อนที่น้ำเนี่ยจะเข้ามาสู่สุโขทัย ย้ำอีกทีว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยก็จะเอาออกไปทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ขวาเนี่ยจะไปทางประตูระบายน้ำคลองหกบาทนะคะระบายไปทางคลองยมน่านเป็นหลักค้างภาพนี้ไว้ก็ได้นะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ก่อนหน้านี้มีการรื้อสะพานรถไฟที่ขวางทางน้ำอยู่ก็จะทำให้น้ำเนี่ยไหลไปได้สะดวกขึ้นโฟลว์ขึ้นแล้วก็จะเข้าไปหาดสะพานจันทร์อย่างที่เมื่อสักครู่คุณมินบอกไป ที่จะต้องระวังคือที่ศรีสำโรงอีกจุดหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่สุโขทัยแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ระบายน้ำอย่างเต็มที่เอ่อสวนละมุดนะตอนนี้ใกล้จะเก็บเกี่ยวเมื่อสักครู่คุณมินบอกไปก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่จะต้องเร่งเข้าไปบริหารจัดการด้วยสำหรับจังหวัดสุโขทัยแต่ว่าเท่าที่ฟังทั้งกรมชลประทานทั้งเลขาธิการสทนชก็มั่นใจว่าแผนทั้งหมดที่ทำตอนนี้เนี่ยพื้นที่เศรษฐกิจของเมืองสุโขทัยน่าจะเอาอยู่นะคะ
ครับ ครับ
น่าจะไม่ได้รับผลกระทบนะคะ อีกอันหนึ่งที่คนก็ถาม
อืม
พอพูดถึงสุโขทัยคุณจะนึกถึง
เมืองเก่าเมืองโบราณอ่า
เมืองเก่านะคะ อุทยานประวัติศาสตร์ซึ่งอยู่ในเขตเมืองเก่า
ครับ
เราคุยกับคุณมินเนี่ย คุณมินบอกว่าพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยในเขตเมืองเก่าเนี่ยยังอยู่ไกลจากพื้นที่เศรษฐกิจมาก
คืออยู่ด้านท้ายลงมาอีกนะฮะ
ใช่ เพราะฉะนั้นบริหารจัดการได้แล้วตอนนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบนะคะ หลักๆอย่างที่คุณมินบอกไปที่ต้องติดตามต่อเนื่อง เพราะว่าบางจุดเนี่ยมันก็ล้นคันออกไปจากทุ่งทำให้น้ำที่จะเข้าสุโขทัยก็ถือว่าลดระดับลงไปได้
อ่าแล้วก็เน้นย้ำกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เพื่อความสบายอกสบายใจนะครับ
ค่ะ
การบริหารจัดการน้ำเนี่ยตอนนี้ก็จะจับตาดูพรุ่งนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่สุโขทัยว่าปริมาณน้ำมากสุดจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
แต่ตอนนี้ทุกฝ่ายยืนยันนะครับว่าจากปริมาณน้ำที่มีอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้เติมเข้ามานะ
ใช่
จะสามารถบริหารจัดการออกไปได้ยังไม่มาถึงพื้นที่ท้ายน้ำด้านล่างก็คือแถวๆลุ่มน้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ
ค่ะ เพียงแต่ว่าฝนที่จะตกลงมานี่แหละตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่
อืม
ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้แหละ
อุตุนิยมบอกมาแล้ว
ใช่ ต้องระมัดระวังอีกทีนึง ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ที่น่าน ที่แพร่ ที่ได้รับผลกระทบเยอะๆ เพราะฝนมาเยอะใช่ไหมคะ บางวันเนี่ย หนึ่งร้อยถึงสองร้อย มิลลิเมตร รอบนี้คาดการณ์ว่าอาจจะไม่เท่าเดิม
อาจจะเบาลงกว่าเดิมหน่อยนะฮะ
แต่ก็ตกหนัก เพราะฉะนั้นคือมันก็จะกลายมาเป็นเข้ามาท่วมพื้นที่ที่ตอนนี้ยังมีผลกระทบอยู่น้ำยังอยู่ก็จะต้องเร่งระบายน้ำเร่งบริหารจัดการน้ำออกไปให้ได้มากที่สุดนะคะ
อืม อ่านะครับก็คือตอนนี้พื้นที่ที่อยู่ท้ายเขื่อนหรือว่าท้ายอ่างเก็บน้ำทั้งหลายเนี่ยอาจจะต้องได้รับผลกระทบจากการปล่อยน้ำหรือว่าการเพิ่มปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่า
ค่ะ แล้วก็เออมีคนถามว่า
น่ะ แต่ก็
ปี ห้าสี่ กับปี หกเจ็ด
อืม
เดี๋ยวหลังจากเคารพธงชาติเนี่ยจะมีมาให้ฟังกันด้วยว่ามันจะซ้ำรอยไหมหลายคนยังเป็นห่วงอยู่นะคะ
อ่าแต่ก็จะมีเรื่องของพายุนะปีตอนปีห้าสี่มันมีเรื่องของพายุที่เติมเข้ามานะครับมีเรื่องของปริมาณน้ำที่ไม่ได้มีการบริหารจัดการออกจากพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นเลยทำให้ปริมาณน้ำที่อยู่ในพื้นที่บวกกับสิ่งที่เติมลงมาเนี่ยมันเลยทำให้บริหารจัดการน้ำยากแล้วนะตอนนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ